ขอเชิญพบกับพิธีกรดำเนินรายการ annop กิติกุล และสุภาพรวงถ้วยทอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การประกวดนางสาวถิ่นไทยงามประจำปี 2563 จาก Lake Hall S Park รังสิตแห่งนี้นะครับ รวมไปถึงทักทายคุณผู้ชมที่ชมการประกวดทาง Facebook Fanpage ของนางสาวถิ่นไทยงาม ข่าวสด YouTube Channel นะครับและรวมไปถึงเรายังทักทายพี่น้องสปปลาว และชาวไทยที่อยู่ที่ลอสแองเจลิสทางลาวไทยทีวีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พี่น้องชาวไทยที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกาที่นิวยอร์กนะครับผ่านทางไทยเฟสนิวส์ด้วยนะครับ และแน่นอนที่สุดว่าวันนี้เราสองคนตื่นเต้นมากที่ได้เป็นพิธีกรนะครับ
ค่ะ
ผม annop กิติกุลครับ
ค่ะ และดิฉันนะคะ บูมสุภาพรวงถ้วยทองค่ะ หมายเลข 31 ค่ะ
หมายเลข 31 นะครับ ผมว่ากรรมการตัดสินได้ง่ายมาก ถ้าหมายเลข 31 เป็นคุณบุ๋มนะครับ
รู้สึกว่ายืนอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
รู้สึกมีพลังงานความสวยบางอย่างอยู่ด้านหลังค่ะ หันไปแล้วก็โอ้โห บางคนเนี่ยนะคะ มีแรงเชียร์เสียงกรี๊ดมาจากที่นี่เลยนะคะเอาเป็นว่านะคะสำหรับใครที่ดูถ่ายทอดสดอยู่นะคะ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์ผ่านทางช่องทางไหนก็ตามเนี่ยนะคะ คุณสามารถกดไลค์กดแชร์ ชอบใครเชียร์ใครจากจังหวัดไหนเนี่ยก็แชร์ให้ติดตามดูกันได้นะคะ เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเราจะดูทุกๆคนอยู่ด้วยกันเป็นแบบ New Normal
ใช่แล้วนะครับ เพราะว่าการประกวดในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นการประกวดในรูปแบบใหม่ในยุค New Normal นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ตามรูปแบบของเราก็คือคุณค่าความงามวิถีใหม่นะครับ จะเห็นได้เลยนะครับ ว่าวันนี้คุณผู้ชมนะครับที่อยู่ในเล็กฮอลล์แห่งนี้เนี่ยถ้าจะเชียร์ก็จะใช้การปรบมือนะครับจะเป็นการงดเว้นการตะโกน
ค่ะ
หรือว่าใช้เสียงดังๆ เพื่อเป็นการลดการแพร่กระจายของละอองฝอยต่างๆ นั่นเองในยุค New Normal นะครับ
ใช่ค่ะ ถือว่าดีมาก ๆ เลยนะคะแล้วสาว
ใช่ครับ
ๆ ที่อยู่ด้านหลังของบูมนะคะ 30 สาวงามคือสวยมาก ๆ จริง ๆ ทุกคนยิ้มสวยยิ้มหวานกันมาก ๆเลยนะคะปัจจุ
ครับ